รีโวสี่ประตูตัวท็อปครับ save เกือบ สามแสน บาทสำหรับคันนี้ตัวมิดด้วยนะครับลูกค้า โอ้โห บอกว่าออกห้องป้ายแดงนะ ราคา เก้าแสน กว่านะ วันนี้ครับ save ราคาเท่ากับแคปธรรมดานะ มาดูกันหน่อยครับ นี่ครับอันนี้ดีไซน์ชุดหนักจัดเต็มครับ กระจังหน้าบอกเลยว่าเพียบนะ เสริมจมูกมาให้เรียบร้อยนะคันนี้ครับ ไฟหน้าตราเดียวทั้งโปรเจคเตอร์ทั้ง แอล อี ดี ไฟตัดหมอกแต่งให้เซ็นเซอร์หน้าครบชุดครับ มามาดูกันหน่อยนะซุ้มล้อแต่งให้เรียบร้อยครับอ่าจัดทรงลงแม็กจากโรงงานมาเรียบร้อยนะกระจกมองข้างมีไฟเดียวครับตัวนี้อ่ะข้างในดูกันหน่อยครับนี่ครับเบาะหนังด้ายขาวนะเกียร์ธรรมดาหน้าจอ touch screen ได้นะโอ้โหพวงมาลัย multifunction ครับออปชั่นครบชุดจัดหนักเต็มแน่นอนเครื่องยนต์ดีเซลคันนี้ครับนี่เลย roll bar แต่งให้เป็นที่เรียบร้อยลูกค้าอย่างสวยลูกค้า ด้านหลังมีกล้องมองหลังครับอ่าแล้วก็มีกันชนท้ายให้เรียบร้อยนะอย่างที่บอกลูกค้าคันนี้นะออกป้ายแดงราคาเกือบล้านครับลูกค้ามาซื้อวันนี้นะทักด่วนเลยนะลูกค้าจัดหนักกันเต็มพิเศษครับเหลือเพียงแค่หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสุดคุ้มแน่นอนนะว่าแค่หมื่นกว่าบาทแค่นั้นเองนะเซฟสนใจ แอท สี่ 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 เอ ครับผมสวัสดีครับ